สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ แล้วก็จบลงไปแล้วสำหรับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022-2023 ครับ ก็เมื่อคืนนี้เตะพร้อมกัน 10 คู่ครับ 10 สนาม และผลการแข่งขันเป็นอย่างไร เรามาไล่เรียงดูกันดังนี้ มาดูบทสรุปของฤดูกาลนี้กันหน่อยดีกว่า ไล่มาจากทีมไหนก่อนดีล่ะโหเลือกยากเหลือเกิน เอาจากแชมป์ก่อนแล้วกันเนาะแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ก็ใช้ตัวสำรองลงเยอะครับ พักนักเตะตัวหลักๆ เพื่อจะเก็บไว้เล่นในรอบชิง ก็พ่ายแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-0 ทางด้านทีมที่ 2 ก็คืออาร์เซนอลครับ เอาชนะวูฟแฮมตันไป 5-0 ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มแกร่งในวันที่มันสายไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ชนะก็คือชนะ ก็ได้มา 5 ประตูจากกรานิต ชาก้า 2 ประตูบุกโยซาก้า กาเบรียลเชซุส แล้วก็ยาคุบกิวิออครับที่วันนี้เล่นเป็นแบ็กซ้าย ก็ทำผลงานได้ดีแล้วครับ ปีหน้าเอาใหม่นะ เพราะว่าปีนี้พลาดไปแล้วจากประสบการณ์ที่มีน้อยกว่านะครับ ส่วนที่ 3 ก็เป็นแมนยูครับ เอาชนะฟูลแลมไป2-1 นิวคาสเซิลทีมอันดับ 4 ของตารางเมื่อคืนก็เสมอกับเชลซีไป 1-1 ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันครับ บุกไปเล่นในบ้านเซาท์แฮมป์ตันนะลิเวอร์พูลนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็เป็นแมตช์สุดท้ายของเขาในพรีเมียร์ลีกในบ้านตัวเองก็แหมโซเรียกว่าทำฟอร์มกันแบบสุดยอดเลยจริงๆ แล้วสุดมันครับประตูในคู่นี้ก็ยิงกันไป 8 ลูกเลยครับ 4-4 จากนั้นไบรตันครับบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าชนะไป 2-1 ทางด้านของสเปอร์บุกไปถล่มลีด 1-4 คือแอสตันวิลล่ากับสเปอร์เนี่ยต่อสู้กันอยู่ในเรื่องของถ้าใครชนะจะได้ไปฟุตบอลยูโรป้านะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็เป็นพอชนะทั้งคู่ แล้วก่อนแข่งนั้นแอสตันคะแนนเหนือกว่า 1 แต้มก็ทำให้แอสตันได้ไปนะครับคริสตัลพาเลซครับเสมอฟอเรสต์1-1 แล้วก็เลสเตอร์ครับเอาชนะเวสต์แฮมไป2-1 สกอร์ในตอนนั้นนะแฟนเลสเตอร์ลุ้นอย่างเดียวครับว่ารักษาสกอร์นี้ไว้ทีมจะรอดตกชั้น เพราะว่าตอนนี้แข่งอยู่ในเอเวอร์ตันยังทำอะไรบอร์นมัธไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเอเวอร์ตันก็ไม่ได้ประตูชัยครับเอเวอร์ตันเอาชนะบอร์นมัธไปได้1-0 ก็ทำให้ ทุกอย่างได้บทสรุปก่อนที่จะจบเกมไม่กี่นาทีที่สนาม King Power นั้นจบไปก่อน ส่วนเอเวอร์ตันน่ะขณะที่เวลายังเหลืออยู่แฟนบอล ผมเชื่อว่าแฟนบอล เลสเตอร์จากทั่วโลกก็เฝ้าดูที่สนามนี้ครับว่าบอร์นมัธเนี่ย จะทำอะไรเอเวอร์ตันได้เปล่าแต่ก็เอเวอร์ตันก็เหนียวแน่นครับก็รักษาสกอร์ไว้ได้ทำให้ทีมนั้นรอดตกชั้นเดี๋ยวไล่จากข้างบนลงมาล่างอีกทีนึงนะแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ไปครับ89คะแนนนะและที่2เป็นอาร์เซนอลมี84คะแนนทิ้งกันไปถึง5แต้มหลังจากช่วงเวลาหนึ่งที่ อาร์เซนอลนั้นนำห่างถึง 8 คะแนน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับประสบการณ์ของนักเตะความกดดันตัวอาร์เตต้าเองก็ยังไม่เคยทำทีมได้ลุ้นแชมป์ครับปีนี้ทำได้ตรงนี้ก็ถือว่าดีแล้วที่ 3 แมนยูที่ 4 นิวคาสเซิลก็ได้กลับมาเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 20 ปี เช่นเดียวกับอาร์เซนอลและแมนยูนะซึ่งปีที่แล้วก็ไม่ได้เล่นถ้วยใหญ่ไปเล่นถ้วยยูโรปาปีนี้ก็พลิกขึ้นมาเปลี่ยนเป็น 3 ทีมใหม่นะที่ลิเวอร์พูลครับ เป็นอันดับ 5 ครับ ปีนี้ไปเล่นยูโรป้าบ้างนะสลับกันอันดับ 6 ไบรตันอันนี้ต้องชื่นชมจากทีมที่เป็นทีมที่เคยเป็นทีมหนีตกชั้นมาก่อนแล้วก็ปีนี้ยกระดับขึ้นมาได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป แอสตันวิลล่าอันดับ 7 อูไนเอเมรี่ขึ้นมาเสกสรรปั้นแต่งทีมที่ตอนที่รับตำแหน่งเนี่ยยังอยู่ในโซนที่ลุ้นพื้นที่ตกชั้นอยู่เลยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสเปอร์อยู่อันดับ 8 ก็ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ไปทั้งบอลยุโรปอาจจะต้องมีการล้างไพ่กันใหม่นะครับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 9 อันดับ 10 เป็นฟูลแลมอันดับ 11 คริสตัลพาเลซอันดับ 12 เชลซีครับผู้บริหารทีมชุดใหม่ ทอดโบลี่ก็ต้องบอกว่าผิดหวังนะครับน่าผิดหวังกับฤดูกาลที่ใช้เงินไปอย่างมากมายแต่จบอันดับอยู่ที่ท่อนล่างครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกอันดับ 13 วูฟแฮมตัน 14 เวสต์แฮมนี่ไม่แย่ 1 คือปีนี้ไม่ต้องลุ้นตกชั้น 2 คือยังมีอีก1ถ้วยให้รอลุ้นครับนั่นคือรอบชิงชนะเลิศครับบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ทำผลงานได้ดีนะครับเดวิดมอยอันดับ 15 บอร์นมัธนี่น้องใหม่เอาตัวรอดอันดับ 16 ฟอเรสต์ก็รอดได้เช่นกันและ 4 ทีมครับอันดับ 17 เอเวอร์ตัน 18 เลสเตอร์ 19 ลีดยูไนเต็ดและ 20 เซาท์แฮมป์ตัน 3 ทีมนี้ครับเลสเตอร์ลีดและเซาท์แฮมป์ตันต้องแสดงความเสียใจกับแฟนบอลทั้ง 3 ทีมด้วยที่จะต้องหล่นไปเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า ก็บทสรุปก็จบลงแล้วครับก็รอเริ่มกันใหม่ในฤดูกาลต่อไปครับฤดูกาลนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายนะครับหลายทีมที่ประสบความ ไม่เป็นดั่งใจมันเกิดจากสิ่งที่เราเรียกว่าอาการบาดเจ็บของนักเตะ หลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยอาการบาดเจ็บนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกทีมแหละคุณก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีสิโอ้แต่ปีนี้มันโหดจริงๆโปรแกรมการแข่งขันมันถี่มากๆเลยครับเพราะอะไรเพราะฟุตบอลโลกที่มาจัดกันกลางฤดูกาลนี่แหละทำให้โปรแกรมมันอัดแน่นไปหมด แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดไปแล้วมันก็ต้องเกิดไปก็ต้องยอมรับความจริงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็แก้ไขกันใหม่เรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วก็นำสิ่งนั้นมาเป็นต้นแบบมาเป็นบทเรียนให้ทีมตัวเองแก้ไขต่อไปลิเวอร์พูลต้นฤดูกาลนักเตะเจ็บเป็นเบื่อเลยครับกลับมาเล่นได้มาอยู่ในอันดับที่5เนี่ยก็ถือว่าน่ายินดีมากๆแล้วในขณะที่สเปอร์กับเชลซีเจอปัญหาเดียวกันครับแต่2ทีมนี้กลับมาไม่ได้สเปอร์อาจจะกลับมาได้ถ้าวันนั้นยังตัดสินใจให้คอนเต้อยู่ต่อแต่ตัวคอนเต้เองก็รับไม่ไหวแล้วกับสิ่งต่างๆที่เจอในทีมของท็อตแนมฮอตสเปอร์เองส่วนเชลซีก็ การเปลี่ยนแปลงภายในนะครับการนักเตะหน้าใหม่ที่เข้ามาเต็มไปหมดเลยมันยังปรับจูนกันไม่ได้ฤดูกาลหน้าอาจจะต้องดูครับว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมก่อนเลยหลังจากนั้นทุกอย่างก็น่าจะมีการต่อสู้กันอย่างสนุกทีเดียวสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลต่อไปมันเห็นสิ่งเปลี่ยนแปลงต่างๆดังนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยยังเป็นหนึ่งเดียวเอกอุที่ลุ้นแชมป์ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก4ทีมก่อนในฤดูกาลที่แล้วที่จะไปแชมเปี้ยนลีกปีนี้เหลือแมนซิตี้ทีมเดียวที่ยังได้ไปอยู่นั่นมันเห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่ายืนระยะประสบการณ์ความเก๋าทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัยไม่มีข้อกังขาใดๆครับหรือใครจะมีความคิดเห็นอย่างไรที่แตกต่างก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฤดูกาลนี้จบลงแล้วแต่ข่าวของเรายังอยู่ต่อการทำงานของทีมงานสปอร์ตบาร์ยังมีเรื่องมีราวต่างๆมาเล่าให้ฟังยังเหลืออีกหลายถ้วยเหมือนกันครับฟุตบอล FA ครับ ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังไม่จบหลังจากจบแล้วก็เป็นเกมการตลาดและ Transfer Market จะสนุกมากในช่วงปิดฤดูกาล คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ